สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สองจุดยี่สิบ นะครับ อ่าโจทย์ก็บอกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ เขียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อย่างไรนะครับอ่านะครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เป็นเบสิกพื้นฐานของเรื่องเศษส่วนเลยนะครับ น้องๆต้องรู้แล้วนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เศษทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับอ่าก็ยังไม่คล่องนะครับ ไปฝึกทำนะครับ ข้อที่สองครับ แปลง ทศนิยม ให้เป็นอะไรครับ เศษส่วนนะครับ พวกนี้เป็นพื้นฐานนะครับ น้องๆต้องได้แล้วนะครับ ถ้าน้องๆทำไม่ได้นะครับ น้องๆก็จะลำบากนะครับ ไปทำข้อสอบไม่ได้นะครับอ่าไปฝึกทำให้คล่องๆนะครับ พี่มีทั้ง แบบฝึกหัด พี่มีแบบฝึกหัดให้น้องทำเยอะเลยนะครับอ่าน้องๆฝึกทำให้คล่องๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อย่างไร มันเป็นเศษอ่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับสามตำแหน่งแสดงว่ามันอะไรครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ อืม เห็นไหมครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ทำให้เป็นเศษส่วนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ น้องต้องแปลงไปแปลงกลับได้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ทีนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำทำไงครับ อ่า ใช้ ห้า หารนะครับ ทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะครับ แล้วเท่าไหร่ครับ ห้า สามสิบห้า เหลือเศษ สอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ห้า หาร หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่ครับ สองร้อย นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ยังครับ หาร ห้า ได้อีกครับ หาร ห้า ได้อีกนะครับ ห้า หาร ห้า นะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า หาร สองร้อย ได้เท่าไหร่ครับ สี่สิบ นั่นเองนะครับ เสร็จยังครับ เสร็จแล้ว ตอบครับ เจ็ดส่วนสี่สิบ ครับ เป็นคำตอบนั่นเองครับ ไม่ยากเลยนะครับ พวกนี้เป็นพื้นฐานนะครับ น้องๆต้องคล่องแล้วนะครับ อ๋อ